3 นะคะคือ type projector strategy ของคน type นี้นะคะก็คือรอการเชิญก่อนแล้วเราค่อยเคลื่อนไหว สไตล์ที่ใช่นะคะคือเสื้อผ้าที่พูดโดยที่เรายังไม่ต้องพูด feel แบบ soft power ใส่แล้วดูมีภูมิฐานแต่ดูไม่ได้ข่มใครเนื้อผ้าดีตัดเย็บแบบเนียบๆนะคะ ใช้โทนสีกลางๆ มีความหรูหรา 4 นะคะ type manifestor strategy ของเขานะคะก็คือแจ้งคนอื่นก่อนที่จะลงมือทำก็คือ declare พลังงานของตัวเองออกไป สไตล์ของเสื้อผ้าที่ใช่เนี่ยจะเป็นการเปิดฉากให้ทุกคนรู้ว่าฉันยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะ ต้องโบต้องมีความชัดเจนมีจุดยืน อาจจะเป็นเสื้อหนังเสื้อกราฟิกแว่นตาเท่ๆได้หมดเลย และสุดท้ายนะคะ type ที่ 5 คือ reflector strategy ของคน type นี้นะคะก็คือรอรอบจันทร์ก็คือรอ 28 วัน เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เลือกนั้นนะมันสะท้อนมาจากใจของเราจริงๆ เสื้อผ้าสไตล์ที่ใช่นะคะ จะต้องเปลี่ยนตามวันได้เปลี่ยนตามอารมณ์ได้ คือเสื้อผ้าเนี่ยก็เลยเลือกเน้นที่มันมี texture ที่มันหลากหลายนะคะ เพื่อให้เหมาะกับความรู้สึกในวันนั้นที่จะใส่ รูปแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยเป็น type ไหนก็ลองเอาไอเดียที่กวางแชร์เนี่ยไปลอง mix and match กันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย